สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อรวย ปาสาทิโกนะครับ วันนี้กระผมจะมาร่วมโชว์ เหรียญ เสาห้ารวยเมตตาบารมี หกสาม นะครับ เป็นเหรียญ เพิ่งได้มานะครับ วันนี้ ก็ จะพามาชม เป็นเหรียญ เนื้อกะไหล่ทองลงยาน้ำเงินนะครับ เลี่ยมกรอบทองสูตรมานะครับ ครับเดี๋ยวจะพามาชมรายละเอียดนะครับ ของ เหรียญนะครับ ครับ กรอบก็สวยนะครับ เป็นกรอบทองสูตร ชมด้านหลังนะครับ ชมรายละเอียดได้นะครับ สวยมากนะครับ เนื้อกะไหล่ทองนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับ ครับ มีโค้ดต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ มีโค้ด นี่เป็นโค้ดตัวเลขนะครับ หนึ่งสองห้าหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่ามูลนิธิ หลวงพ่อรวย ปาสาทิโกนะครับ รุ่นเสาห้ารวยเมตตาบารมีนะครับ สองห้าหกสามนะครับ ครับ อักขระเลขยันต์นะครับ คมชัดสวยนะครับ เหรียญนี้สร้างโดยมูลนิธินะครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับ
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เอวสังพระพุทธชิตา
ครับ รายละเอียดสวยงามนะครับ
สัพพโส นวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง
กรอบทองสูตรฝังเพชรนะครับ
สัพพสิทธิ ภวันตุเม สาธุ
ลงยานะครับ
สาธุ สาธุ
สวยมากนะครับ ครับวันนี้เราก็มาร่วมโชว์แบ่งปันพี่น้องนะครับ ได้ชมกันนะครับ
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา
ครับถ้าชอบ
บูชาหลวงพ่อ
คลิปก็
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นของ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
สวมเอทพันล้าน
ให้ผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ